ความแตกต่างกันนะครับ ระหว่าง เปิดข้าง นะครับกับรองทรงก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ คือถ้าเป็นรองรองทรงเราต้องง้าง ง้างหวีออกมาแบบนี้ เพื่อไม่ให้มันตรงเกินไปนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมผมช่างดิษฐ์ครับ วันนี้จะมาแนะนำนะครับ เทคนิคการเปิดข้างข้างหลังไว้รากไทร นะครับ อันนี้ก็จะขึ้นทรงด้วยฟันรองเบอร์สอง นะครับ สำหรับการขึ้นทรงด้วยฟันรองเบอร์สองนะครับ เวลาเราไถขึ้นไปนะครับ เราไถตรงขึ้นไปเลยนะครับ เพราะว่าเป็นการเปิดข้าง ถ้าเป็นรองทรงเราไถเราต้องสะบัดขึ้นอย่างนี้ แล้วถ้าเป็นเปิดข้างไถตรงขึ้นไปเลยนะครับ เดี๋ยวเราลองมาชมกันดู นะครับ ถ่ายมาครึ่งหนึ่งนะครับ แล้วเราถ่ายจากด้านหลังมาให้มันมาเชื่อมกัน แค่นี้เองครับ ง่ายๆนะครับ ลองไปฝึกกันดู เสร็จแล้วเราก็เก็บขอบผมด้านบนนะครับ ลบขอบผมด้านบน แล้วก็เก็บ ตีนผมด้านข้างนะครับ ให้มันเป็นกรอบเป็นทรง ยกรอยนะครับ เล็มปลายผมไปเรื่อยๆ นะฮะ ค่อยๆไล่ระดับลงไป ส่วนตรงจอนะครับ ที่มันดูหนาดูดำอยู่เพราะว่า มันเป็นหลุมนะครับ มันเวลาใช้ฟันร้อนมันจินไม่เท่ากัน เราก็ใช้หวีกดนะครับ กดให้แนบเลย เราง้างออกมาแล้วก็ถ่าย นะฮะ ตรงไหนที่มันยังดำเรากดให้แนบแล้วก็ถ่าย นะครับ มันก็จะลดระดับลง นะครับ มันก็จะดูสั้นดู balance กันดูกลมกลืน พยายามดูแล้วก็สังเกตดูนะครับ แล้วก็จำนะครับ เวลาผมใช้ มุมแบตเตอรี่ในการตัดการง้างหวีก็ดีนะครับ พยายามดูหลายๆรอบแล้วก็จำแล้วก็ ลองฝึกตามกันดูนะครับ อาจจะไม่ใช่เป็นแนวทางที่ดีที่สุดนะครับ แต่ก็ สามารถไป นำไปเป็นแนวทางได้นะครับ นะ ความแตกต่างกันนะครับ ระหว่าง เปิดข้าง นะครับกับรองทรงก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ คือถ้าเป็นรองรองทรงเราต้องง้าง ง้างหวีออกมาแบบนี้ เพื่อไม่ให้มันตรงเกินไปนะครับ ให้มันดู slope ขึ้นนะครับ แต่การเปิดข้างเราต้องไถตรงขึ้นไป แล้วก็เก็บขอบผมให้มันตรง นะครับ ให้มันเท่ากับ รอยแบ่งนะครับ มันจะได้ดูสวย สำหรับผมแล้วจะไม่ไถ <coughs> จะไม่ไถใช้ฟันรองไล่ตรงนี้ขึ้นไป เพราะว่ามันจะดูเป็นเปิดข้าง แบบ สูงเกินไป ตีนผมของผมก็จะไล่ให้มันเห็นแค่ตีนผม ผมจะไถแค่ถึงระดับหูนะครับ มันถึงจะดูสวยงาม อันนี้ก็แล้วแต่ เทคนิคของแต่ละคน นะฮะใช้ มุมนะครับในการค่อยค่อยๆไล่เก็บ ยกรอยแล้วก็เล็มปลาย ลองฝึกคว่ำแบตเตอเลี่ยนดูนะครับ น้องๆที่ ไม่เคยลองทำก็ลองทำดูนะครับ มันจะช่วยให้เราเก็บ งานเก็บ รายละเอียดได้ดีนะครับ มันก็จะดูกลมกลืน จะจิกไปให้เป็นกรอบเลยก็ได้นะครับ ส่วนตีนผมตรงนี้เราก็จิกให้เป็นกรอบไป มันจะได้เป็นไกด์ไลน์ ใช้หวีเล็กในการเก็บจรนะครับ ให้มันบางให้มันสั้น ส่วนไหนที่เราไม่ได้ต้องการให้มันสั้นมากแล้วก็ง้างออกมาเยอะๆง้างออกมาเยอะแล้วเล็มแค่ปลายผม นะฮะการใช้มุมแบตเตอเลี่ยนไถนะครับสังเกตดู อันนี้จะทำให้ดูแค่ข้างเดียวนะครับคือข้างซ้าย นะครับ ส่วนด้านหลังนะครับเป็นการ ใช้แบตเตอรี่ซอยก็ได้หรือจะใช้กรรไกรซอยก็ได้นะครับอยู่ที่ตัวเรานะครับแต่นี้ผมจะใช้แบตเตอรี่ซอยให้ดูนะครับ ก็เหมือนกับการตัดรองทรงทั่วไปนะครับการใช้แบตเตอรี่การยกหวีนะครับแต่เป็นการค่อยๆไล่ปลายผมลงไปเรื่อยๆนะครับมันจะได้ไม่สั้นเกินไป นะฮะไล่ปลายผมลงไป ยกรอยแล้วก็ไล่ปลายผม ฮะ หมุนหาจังหวะตัวเองด้วยอย่ายืนท่าเดียว นะฮะ ก็ไม่ได้แตกต่างจากการใช้กรรไกรซอยนะครับซอยสั้น ตีนผมที่ไม่เท่ากันนะครับเราเล็มไถขึ้นไปให้มันเท่ากันเก็บให้มันเท่ากัน ส่วนปลายนะครับที่มันยาวอยู่ใช้หวีเก็บยก ยกออกมาเก็บปลาย ง้างออกมาเก็บปลาย อ่า ก็จะประมาณนี้นะครับก็ลองไปฝึกกันดูนะครับเดี๋ยวจะใช้ฟันปลาซอยอีกนิดนึงนะครับเราก็จบงานได้ ใช้ฟันปลาไล่ให้มันบางลงนะครับ นะฮะ นี่เป็นแนวทางง่ายๆนะครับสำหรับน้องๆที่ อยากจะตัด เปิดข้างนะครับข้างหลังไว้รากไทรนิดนึง พยายามไล่แค่ปลายผมนะครับมันจะได้ไม่ ดูเป็นเป็นคลื่นนะครับ จะได้กินเท่าๆกัน นะฮะค่อยๆเก็บค่อยๆแต่ง สำหรับด้านบนนะครับมันสั้นอยู่แล้วนะครับเราก็ไม่ได้ตัดอะไรมากนะครับแค่ เล็มให้มันเป็นทรงนิดหน่อยก็พอนะครับ นะฮะข้างบนสั้นอยู่เราก็แค่แต่ง ลองเช็คดูหวีดูถ้ามันกอดกันก็ โอเคก็จบงานได้ครับ เวลาเช็คงาน แบบง่ายๆ ก่อนจบงานแล้วก็มาเช็คดูอีกรอบนึงนะครับ ตรงไหนที่มันยังดูไม่กลมกลืนแล้วก็แต่ง นะครับ ให้มันดูกลมกลืนที่สุด ก่อนที่เราจะจบงาน ค่อยๆเกาแต่งไปเรื่อยๆนะครับ ตรงไหนที่มันชี้มันกลางมันเด้งออกมาเราก็ใช้ปัตเตอร์เลียนคว่ำแล้วก็เกา ใช้ยกแต่งก็ได้อย่างเงี้ยฮะ ก็ลองนำไปเป็นแนวทางในการฝึกกันดูนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไม่ได้ทำให้ ดูทั้งสองฝั่งจะทำเฉพาะฝั่งด้านซ้ายและด้านหลังให้ดูนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ